สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานนะครับ พามาชมงานนมัสการหลวงพ่อโสธรที่วัดครุในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ งานมี ห้า วัน ห้า คืนนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ มาชมงานวัดบรรยากาศไทยๆกันนะครับ มีทั้ง สวนสนุกมากมายนะครับ มีชิงช้าสวรรค์ มีงิ้วแล้วก็มีรำวงย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ งานปิดทองนมัสการหลวงพ่อโสธรที่วัดครุในกันนะครับ
วับมา เป็นหน้าผีเสื้อนะครับผีเสื้อแห่งความสวยงามแม่ไปที่ไหนก็สวยงาม นะครับ เมื่อพี่น้องไปที่ไหนก็สง่างามมีความสง่างามในตัว จับตาดูดีนะแต่ผีเสื้อจะเป็นอะไร มับแม่ยางยางยาง ลูกเล่นแพรวพราว ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับขอเสียงหน่อยอ่ะ กำลังใจ ขอเสียงตบมือหน่อยอ่า วับดูดีๆหักอะไรวะโอ้ยกลายเป็นสีพญาเพลิงแห่งขุนเขา เขานี่ ดูได้เลยครับ พญาเพลิง แห่งความร้อนแรงพี่น้องไปไหนก็ร้อนแรง ไปไหนก็มีความสุขความเจริญอบอุ่น นะครับชมกัน วันนี้ก็วันแรกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มวันนี้ ขอร้องให้เล่นก็เอาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันพิธี เราจับตาดูให้ดี พับมาพับมาเป็นสีแดงสีแดงก็คือสีเพ่งอัง พวกใช้ตัวถังร่ำรวยร่ำรวย นะครับก็ขอพี่น้องที่มาชมงานวัดหลวงพ่อโสธรให้มีแต่ความร่ำรวยมับอ้าวเป็นหาเป็นสีเลยครับ มาแล้วสีหลังนักแสดงก็ขอตบมือเสียงตบมือหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับก็มีอีกนะครับ
ใจงามยิ่งกว่างามใด ทั่วไปในพื้นโลกา ในเจ้าโลกนี้องค์หญิงไว้ทวินใหญ่ดีโลกนี้มีเทวดาแล้วนรกเดินเดินอยู่ในโลกามนุษย์ไม่นอถวายว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเนื้อคำจางปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสมอกตึงตึงหายไว้ชายไม้ชม ตัวตุ่มเต็งตึงเหมือนมีใครดึงให้สองเต้ากลมยังไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทั้งคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าชมสร้างบุญอะไรจึงได้เกิดมาน่าชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนึกว่าบุญ
เอาสายกันไปจ้ะช่วงนี้ สายเอวสายเอวไว้จ้า
งามล้ำเนื้อคำจางปากคอเกี้ยวคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งหายไว้ชายไม้ชม ตัวตุ่มเต็งตึงเหมือนมีใครดึงให้สองเต้ากลมยังไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทั้งคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าชมสร้างบุญอันใดจึงได้เกิดมาน่าชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนึกว่าบุญ อ่ะตามคำแนะนำนะคะวอนลมฝาก
รอบสุดท้ายบอลลมฝากรักจากคุณยุ้ย แล้วก็ชาวซอยสง่างาม รอบที่สามรอบสุดท้าย รอบเหมา ถวายหลวงพ่อโสธร
จัดให้บทเพลงที่ขอขึ้นมาครับผม
เดินวนหน่อย เดินวนรอบหน่อย เดินวนรอบใหญ่หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย เดินรอบใหญ่ เดินรอบใหญ่หน่อย อ่าเดินรอบใหญ่หน่อย
รำสวยๆกันจ้า เอาให้เหมือนหน้าตากันหน่อย
จำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน
สจหน่อย
ลาลา
สตติ๊กนี่
ลา
สู้บ่ยั่น
ลา อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญและพาใจเลือดฟัน หนาวหนาวหนาวเพราะก่อนนั้นเธอเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสุขและแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนร้อนก็เพราะเพียวดายจงเอ็นดูใจ ไรฟ้าลงค
จัดให้บทเพลงที่ขอขึ้นมาครับผมตอนลงฝากรักจ้า
คนขออยู่ไหนเนาะ พัดพาผู้รักของข้า จำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลาลา ลาลา อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญและพาใจกลัวและฟัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสุขและแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนร้อนก็เพราะเพียวดายจงเอ็นดูใจ ไร ลงค
หมดรอบสุดท้ายรอบที่สามของงามหมู่สิบ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับได้ไปเที่ยวงานวัดแล้วก็เก็บ
ทุกท่านเลยนำโดยประธานยุ้ย นะครับทีมงานสทตี
คลิปมาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ด้วยขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ รำวงย้อนยุคถวาย
สวัสดีครับ